รุ่นรองท็อปแต่สวยจัดน่าใช้โฉม Minor Change กับ Toyota Camry สองจุดห้า ตัว Hybrid Premium คันนี้ รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะพี่ๆ กุญแจสำรองมีมาให้ครบไมล์เพียง เก้าหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะสำหรับคันนี้นะคะ รถเพิ่งเข้ามาเราปรับสภาพให้ดูเลย โครงสร้างเดิมๆต่อหลักแรกเข้านะคะ ออปชั่นใส่มาให้ครบจัดเต็ม ไฟหน้าออโต้ที่ปัดน้ำฝนออโต้คันนี้ ยี่สิบห้า กิโลลิตร บอดี้ด้านในเรียบหรูดูดีพรีเมียมกันเลยทีเดียวนะคะเบาะปรับไฟฟ้าถุงลมนิรภัยทั้งหมด เจ็ดใบ ใครกำลังมองหารถเก๋งสไตล์ผู้บริหารไว้ใช้งาน บอกเลยอย่าพลาดชมในคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับตั๊กเพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องเก๋งพรีเมียมมือสองตั๊กเพชรยนต์นะ วันนี้นะคะตั๊กพาพี่ๆมาอยู่ที่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่นะคะแต่เป็นโกดังที่สามที่เก็บสต็อกรถเข้าใหม่นะคะ ใครที่กำลังมองหาหรืออยากได้นะคะ รถมือสองไว้ใช้งานที่นี่คัดคุณภาพให้เลย ตัวรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ กลับสีกอไม้เล่มชำรุดสูญหายนะ รถทุกคันบอดี้สวยโครงสร้างเดิมนะ มีให้เลือกมากกว่า สามร้อย คันเลยนะคะ พี่ๆคนไหนกำลังมองหาสนใจติดต่อสอบถามกันเข้ามาหาตักได้เลยนะคะ ดอกเบี้ยของเราเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดีสามารถอนุมัติรับรถกลับบ้านภายในวันได้เลยนะจ๊ะ วันนี้นะคะ ตักพาพี่ๆมาพบกับรถเก๋งพรีเมียมสไตล์ผู้บริหารที่น่าใช้อีกหนึ่งคัน คันนี้เพิ่งเข้ามาเลยนะคะ ยังไม่ได้ปรับสภาพนะ ตอนนี้เป็นสภาพแรกรับเข้านะคะ กับ Toyota Camry สองจุดห้า ตัว Hybrid Premium โฉม Minor Change ปี สองพันยี่สิบเอ็ด สำหรับคันนี้นะคะ สีดำคริสตัลนะคะ หรือว่าดำมุกดำเงาแบบนี้ ไมล์เพียง เก้าหมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ กับราคาค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งล้านสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้กุญแจสำรองเอกสารมีมาให้ครบคันนะคะ รับประกันโครงสร้างให้ด้วยนะ วารันตีศูนย์ยังเหลือนะคะ ระบบรับประกันไฮบงไฮบริดยังเหลือใช้ได้อีกยาวๆเลยนะ ไม่สะดวกมาเซ็นไฟแนนซ์ที่เพชรยนต์นะคะ ที่กรุงเทพมีไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่บ้านนะคะ มีรถสไลด์ส่งให้ถึงที่บ้านเหมือนกัน รับประกันเครื่อง รับประกันเกียร์ให้ด้วยนะคะ พี่ๆคนไหนกำลังมองหาอยากได้รถมือสองที่นี่มีตรวจรถให้ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการนะคะ รับประกันคุณภาพว่าพี่ๆจะได้รถมือสองนะคะ ที่มีคุณภาพคัดเกรด A ใช้ได้อีกยาวๆเป็น สิบ ปีกันเลย เดี๋ยววันนี้นะคะ ตั๊กขออนุญาตพาพี่ๆดูโครงสร้างนะคะ บอดี้ภายนอกภายในของ Camry คันนี้กัน เพื่อใครกำลังตัดสินใจกำลังมองหาโฉมนี้รุ่นนี้นะคะ สนใจติดต่อหาตั๊กได้เลย ศูนย์หกห้า เก้าหนึ่งหก เก้าสามห้าเก้า เบอร์นี้ของตั๊กนะคะ โทรได้ แอดไลน์ได้นะจ๊ะ ในส่วนของตัว Hybrid Premium นะคะ ตัวรองท็อปคันนี้ ด้านหน้าของเขามาพร้อมกับโลโก้ Toyota สีโครเมียมนะคะ ให้พี่ๆสังเกตเลยว่าตัวสัญลักษณ์ของโลโก้เนี่ยจะมีคิ้วสีฟ้ารอบๆด้วยนะคะ ในส่วนของด้านหน้านะคะ มีเซ็นเซอร์กันเตือนมาให้ทั้งหมด สี่ จุดนะ ในช่วงของกระจังด้านหน้า สอง จุดนะคะ แล้วก็แก้มซ้ายกับแก้มด้านขวา นะคะ ของกันชนด้านหน้าอีก สอง จุดนะคะ ไฟตัดหมอกมีมาให้เรียบร้อยนะคะ ตัดด้วยคิ้วโครเมียมนะคะพรีเมียมหรูหราดูดีนะคะสำหรับโฉมนี้บอกเลย ในส่วนของตัวไฟหน้าเป็นไฟหน้าแบบลูกแก้วโปรเจคเตอร์นะคะ หลอดทั้งโคมนะคะเป็น แอล อี ดี นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Daytime Daylight ไฟสูงต่ำนะ ตัวนี้เป็นไฟหน้าแบบ Full แอล อี ดี มาให้เรียบร้อย คันนี้ประหยัดน้ำมัน ยี่สิบห้า กิโลลิตรนะคะพี่ๆ เหลี่ยมสันโคมบอดี้ตัวรถขึ้นชัดเจนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝากระโปรงนะ หรือตัวสันเหลี่ยมสันโคมบอดี้ตัวรถด้านข้าง มีสัญลักษณ์ไฮบริดติดมาให้เรียบร้อยนะคะ ตัวเบ้าจับนะคะ ตัวมือจับประตูเป็นสีโครเมียม คนละสีกับตัวรถนะ เป็นระบบ smart keyless นะคะ ทั้งฝั่ง คนขับแล้วก็ผู้โดยสารด้านข้างนะคะ ขออภัยพอดีกุญแจอยู่ในรถไปสัมผัสมันมันก็เลยเตือนนะคะ ในส่วนของไฟในส่วนของกระจกด้านข้าง เป็นพับปรับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี ที่ข้างกระจกมาพร้อมกับ Blind Spot Monitor นะคะ พี่ๆดูเป็นสัญญาณนะคะ เตือนด้านข้างนะ มีให้นะคะในเก๋งพรีเมียมที่เป็นของ Toyota ทุกคันนะคะ กระจกรอบคัน บานหน้าบานข้างบานหลังนะคะ เป็นกระจกเดิมแท้ไม่เคยมีปรับมีเปลี่ยนมานะคะ ตัวนี้เป็นรถหน่วยงาน เป็นรถผู้บริหารนะคะ รับประกันโครงสร้างเข้าศูนย์ทุกระยะนะ ให้พี่ๆดูเลยนะคะ ตัวนี้บอดี้ของเขาสวยนะคะ ด้วยความพรีเมียมคิ้วนะคะ รอบตัว กระจกบานด้านข้าง จะล้อมด้วยโครเมียมมาให้ทั้งหมดนะคะ ตัวนี้ได้สีดำด้วย เรียบหรูดูดีนะคะ มาในส่วนของล้อแม็กตัวนี้ล้อแม็กก็ปรับใหม่มาให้แล้วนะคะ ปกติตัวไฮบริด ตัวโฉมเดิมเนี่ยจะเป็นสี อาสีโครเมียมเฉยๆ ตัวนี้เนี่ยเป็นสี two-tone นะคะ รมดำมาให้แล้วเรียบร้อย ยางเป็นยางปี สองพันยี่สิบสาม ยางก็เปลี่ยนมาให้แล้วนะคะพี่ๆ ใช้ได้อีกยาวๆนะ ตัวนี้เป็นตัวดันลอปนะคะ ดิสเบรกทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะ โครงสร้างช่วงล่างเดิมนะคะ ขับนิ่ม ขับสนุก ขับสะดวกสบายนะคะ ล้อแม็กขนาดขอบ สิบแปด นิ้วนะคะ ช่วงล่างนะคะ ตัวนี้แยกอิสระแบบปีกนกนะคะ เดินทางไกลๆ ไม่มีร่อนไม่มีสะบัดนะคะ ผู้โดยสารด้านในก็นั่งสบาย มาในส่วนของด้านในตัวรถ เบาะของเขาเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ตัดด้วยตะเข็บสีน้ำตาลให้พี่ๆสังเกตนะคะ เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะ คนขับนะคะ ปรับได้ แปด ทิศทาง ผู้โดยสารด้านข้างปรับได้ สี่ ทิศทางนะคะพี่ๆ ตัวนี้ถุงลมนิรภัย เจ็ด ใบ โครงสร้างแบบ ที เอ็น จี เอ ที่ได้รองรับมาตรฐานสากลนะสำหรับ Toyota นะคะ ใช้โครงสร้างตัวนี้ ไล่มาในส่วนของหัวน็อตนะคะ เสา B นะ เสา B ฝั่งด้านซ้ายฝั่งคนนั่งนะคะ หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับเดิมๆจากโรงงาน สติกเกอร์เดิมแผ่นเพจนะคะ ติดมาแน่นๆแบบนี้ ขออนุญาตให้ดูตรงสาย belt นิดนึง ตักไม่แน่ใจมันจะตัวนี้จะหยิบยากนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดูในฝั่งนู้นเนาะเดี๋ยวไล่เรียงกันในส่วนของตรงนี้ก่อน ในส่วนของด้านหน้าตัวนี้นะคะ บุด้วยหนังพรีเมียม หน้าจอทัชสกรีน มีกล้องถอยหลัง แอร์ดิจิตอลใส่มาให้ครบ wireless charger มีนะคะ ด้านในพรีเมียม เรียบหรูดูดี เบาะไม่ช้ำ ไม่แตกไม่ขาดนะคะ ตัวนี้เบาะเดิมๆ รถสภาพรับแรกเข้านะคะ รับแรกเข้าเพราะว่ารถยังมีบางส่วนที่เป็นร่องรอยต่างๆอยู่นะ เศษคราบเศษฝุ่นเศษดินนะคะ ที่ยังไม่ได้แกะรายละเอียดเนาะ ในส่วนของนี่ ให้ดูตะเข็บนะคะ ตะเข็บแผงประตูเดิมๆแน่นๆ สปอนเมนอาร์คชัดเจนแบบนี้ ใครกำลังมองหาหรืออยากได้เก๋งผู้บริหารกำลังตัดสินใจบอกเลยว่าชอบสีดำคันนี้ตอบโจทย์นะคะ แผงประตูฝั่งคนนั่ง หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับนะ ด้านข้างตัวนี้บุด้วยหนังสีดำนะคะ หนังตัวเดียวกับตัวเบาะรถ ยางซับเสียงขอบประตูมีมาให้ทั้งหมดสองชั้นนะคะพี่ๆกันเสียงเข้าในห้องโดยสารเวลาที่ขับขี่นะทำออกมาได้ดีนะคะ สปอนเมนอาร์ตต่างๆนะคะ บล็อกเดิมจากโรงงาน ซีลเดิมตะเข็บเดิม ไฟส่องสว่างที่เท้ามีให้ทั้งหมดสี่บานประตูกันเลยทีเดียว มาในส่วนของด้านหลังนะคะ ด้านหลังของเขาตัวเบาะตัวนี้นะคะ นั่งสบายนะคะ บอกเลยว่าผู้สูงอายุนะ นั่งสบายๆเลยนะคะ สามท่านตรงนี้ไม่อึดอัด มีที่วางแขน วางแก้วน้ำได้สองตำแหน่ง มีแอร์ในแถวที่สองนะคะ ช่องเสียบ ยู เอส บี มีมาให้ครบครันนะคะ ตัวนี้มีม่านหลังไฟฟ้ามาให้ด้วย แล้วก็ม่านด้านข้างแบบเมนนวล อ่าดึงมือแบบนี้นะคะ หัวน็อตแผงประตูไม่มีแกะไม่มีขยับนะคะ โครงสร้างต่างๆเดิมจากโรงงาน ตักเช็คประวัติศูนย์มาให้แล้ว พี่ๆไว้วางใจได้ ไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำเปลี่ยนอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ ในส่วนของด้านหลังตรงนี้มีตัวล็อกเด็กมาให้แล้วเรียบร้อยเนาะยางซับเสียงมีมาให้สองชั้นนะคะ ซีลเดิมตะเข็บต่างๆเดิม จิกไปเป็นรอยเล็บแบบนี้นะคะ ให้พี่ๆจำไว้เลย เดิมจากโรงงานจิกไปตัวรถจะมีอ่ะตัวซีลขอบด้านข้างนะคะ จะมีความยืดหยุ่นไม่นิ่มไปหรือว่าแข็งไปนะจ๊ะพี่ๆ มาในส่วนของด้านท้ายรถกันบ้างนะคะ ตัวนี้ไฟท้ายเป็นแบบแอมโคม แอล อี ดี นะคะ เซ็นเซอร์กันเตือนมีมาให้ทั้งหมด สี่ จุด กล้องถอยหลังมีมาให้เรียบร้อยนะคะ กระจกบานที่สามนะคะ บานด้านหลังตัวไล่ฝ้ามีมาให้ครบเลย ไฟเบรกดวงที่สามนะคะ ใช้งานได้ปกตินะ ให้ดู ด้านในของเขากว้างขวางกันเลยทีเดียวนะคะ ใส่กระเป๋าสัมภาระบอกเลยได้ถึงสามใบนะจ๊ะพี่ๆ กว้างมากๆนะคะ โครงสร้างต่างๆเดิมนะคะ ให้พี่ๆดูกันเลย โครงสร้างต่างๆเดิมจากโรงงาน ตะเข็บต่างๆเดิมนะคะ ตัวนี้บล็อกไฟนะคะ ตีแบรนด์ตีโค้ดยี่ห้อไทโคยโตะ ไม่เคยมีปรับมีเปลี่ยนมานะคะ สเปคเดิมโรงงานให้ดูนะคะนี่ ซีลด้านข้าง ตะเข็บต่างๆเดิมจิกไปเป็นรอยเล็บแบบนี้ ผ้าสักหลาดสะอาดสะอ้านแบบนี้นะคะ ไม่มีร่องรอยของการแกะการขาดนะ นี่หัวน็อตไม่มีขยับขันไขใดๆนะคะ บางจุดนะ อาจจะต้องมีการแก้ไขตรงนี้อาจจะต้องยึดน็อตเพิ่มนะคะ จะมีอาจจะมีสลักหลุดอะไรนิดหน่อยเนาะพี่ๆ ตัวนี้นะคะที่เก็บยางอะไหล่ยางอะไหล่อยู่ให้ครบเลย เครื่องมือแม่ลงแม่แรงนะคะ ซีลด้านในไม่มีร่องรอยของการชนหนักพลิกคว่ำแกะขันไขใดๆทั้งสิ้นนะคะคานด้านใน สีเดียวสีพื้นกันทั้งหมดแบบนี้นะคะ ไว้วางใจได้เลยนะคะสำหรับที่เพชรยนต์นะ พี่ๆจะได้รถสวยคัดเกรด A นะคะบอดี้ตัวรถนะคะ ให้สังเกตตัวชุดสีตัวรถกับตัวโคมไฟนะคะ ไม่มีร่องรอยการแตกการขาดการห่างนะ เดิมๆจากโรงงาน สเปคโรงงานกันเลยทีเดียว มาในส่วนของด้านในตัวนี้นะคะนี่ เบาะเดิมๆนะคะ ถ่ายให้ดูกันทุกจุดเลย โครงสร้างเดิมๆ พี่ๆคนไหนกำลังมองหาหรือว่าอยากได้เก๋งสไตล์ผู้บริหาร บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอน ระบบกุญแจเป็น smart keyless ให้เรียบร้อยแล้วนะคะนี่ ให้ดูเลยนะคะ ระบบกุญแจ smart keyless นะคะ สปอย blind spot monitor มีมาให้ครบนะสำหรับตัวนี้นะคะ ตัวนี้มีระบบเซตเบาะให้สองตำแหน่งนะคะเบาะปรับไฟฟ้า มาให้คู่หน้าแล้วเรียบร้อยนะคะ เบาะแน่นๆ ตึงๆแบบนี้นะคะ หัวน็อตต่างๆ ไม่มีร่องรอยการแกะการไขนะคะ เดิมๆ ตัวนี้มีหลังคาซันรูฟมาให้แล้วเรียบร้อยนะ ใครที่กำลังมองหาหรืออยากได้นะคะพรีเมียมดูดีแบบนี้ มีเข้ามาคันเดียวนะจ๊ะพี่ๆตอนนี้นะ ตอนแรกมีคันหนึ่งไมล์สองหมื่นติดจองปล่อยไปแล้วนะคะ ตอนนี้เหลือคันนี้เพิ่งเข้ามานะคะ ไมล์เก้าหมื่นเช็คประวัติศูนย์ได้ พวงมาลัย multifunction นะคะ พร้อมระบบ cruise control นะคะ แบบแปรผันมาให้แล้วนะคะคันนี้ Paddle Shift มีมาให้เรียบร้อยนะคะ ปุ่ม Engine Start หน้าจอ touch screen นะคะ แอร์ดิจิตอลด้านในเรียบหรูดูดีนะคะ เกียร์ออโต้แบบ ซี วี ที นะคะ มีโหมด normal mode นะคะ normal eco sport wireless charger มีมาให้ครบ ไมล์เพียง เก้าหมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ กระจกตัดแสงออโต้นะคะ ภายในเรียบหรูดูดีบอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์นะคะพี่ๆนี่นะคะ ตักเปิดไฟนะคะ สตาร์ทเครื่องให้พี่ๆดูกันเลยนะ ไฟทุกดวงนะคะ ใช้งานได้ปกตินะคะ ไฟผ่าหมากไฟเลี้ยวนะคะ ระบบเครื่องยนต์ ระบบเกียร์ ระบบแอร์ ใช้งานได้อย่างปกติเลยนะคะ ใครกำลังมองหาหรืออยากได้นะคะ สองจุดห้า ตัวไฮบริดพรีเมียม บอกเลยว่าคันนี้สวยตอบโจทย์นะคะ ด้านท้ายรถอ่ะ นี่นะคะ ถ่ายให้ดูกันเลยนะคะ ไฟติดทุกดวงนะคะ ทางร้านมีรับประกันเครื่องยนต์แล้วก็เกียร์ให้ด้วยนะคะ พี่ๆ สนใจรีบติดต่อหาตักได้เลย ศูนย์หกห้า เก้าหนึ่งหก เก้าสามห้าเก้า นะคะ ส่วนของด้านหน้าห้องเครื่องตัวรถนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินไฟฟ้านะคะ ขนาด สี่ สูบนะ สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้านั่นเองนะจ๊ะพี่ๆนะคะ ด้านหน้าตัวบล็อกไฟนะคะ ตีแบนตีโค้ดนะคะ หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับนะคะ ตัวบล็อกไฟเดิมๆคานด้านหน้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นแก้มซ้ายหรือว่าแก้มขวานะคะ ไม่มีร่องรอยการแกะการไขนะคะ ระบบเครื่องยนต์ใช้งานได้ปกติ ไม่มีสั่นไม่มีสะดุดนะคะ มาร์คเดิมจากโรงงานบางจุดยังอยู่ครบเลยนะ หัวน็อตนะคะ แผงกระโปรง หรือว่าจะเป็นหัวน็อตด้านในไม่มีร่องรอยการแกะการไขนะคะ เบ้าหัวโช้คเดิมๆนะคะ ให้ดูเลยสปอนเม็ดอาร์คนะคะ ที่ยิงต่างๆ ตัวนี้นะคะ ได้โช้คค้ำฝาท้ายมาให้แล้วเรียบร้อยด้วยนะคะ ในเก๋งตัวที่เป็นพรีเมียมนะคะหัวน็อตด้านในไม่มีแกะไม่มีขยับนะคะ ฝากระโปรงเดิมๆจิกไปเป็นรอยเล็บแบบนี้นะคะ แผ่นกันความร้อนนะคะ ตัวนี้ ผ้าสักการะนะคะ อยู่มาให้ครบเลย ช่องระบายอากาศกลมๆมนๆนะคะ ไม่รีไม่เหลี่ยมนะ สติกเกอร์เดิมจากโรงงานมีมาให้ครบนะคะ บอกเลยว่าคันนี้สวยนะคะโฉม minor change ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คุ้มค่าคุ้มราคานะคะ กับ Toyota Camry นะคะ สองจุดห้า ตัว Hybrid Premium คันนี้ของเรา ไมล์เก้าหมื่นเท่านั้น ราคา หนึ่งล้านสามหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์นะคะ ตีกลมๆผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ หนึ่งหมื่นแปดพัน เท่านั้นนะคะ กุญแจสำรองมีมาให้ครบนะคะ เล่มอุปกรณ์ทุกอย่างมีมาให้ครบเลย สนใจติดต่อหาตักได้เลย ศูนย์หกห้า เก้าหนึ่งหก เก้าสามห้าเก้า นะคะ เบอร์นี้แอดไลน์ได้โทรได้นะจ๊ะพี่ๆ ก่อนจากกันไปวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องของตักไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมรถเข้าใหม่ที่นำมารีวิวให้พี่ๆได้รับชมกัน วันนี้ขออนุญาตลากันไปก่อนที่ Camry คันนี้ สวัสดีค่ะ